เราให้ออกมาเองเฉยๆเลย พยาบาลเขาก็รีบเข้าไปเราไม่อยากรบกวนเขาเยอะอย่างเงี้ยกูบอกว่าพยาบาลเขาก็รีบวิ่งไปปลุกเงี้ยกูบอกว่าไม่ต้องปลุกไม่ต้องปลุกปล่อยเขานอนไปเลยให้เขาพักผ่อน เขาอุตส่าห์เหนื่อยยากลำบากเข็นใจมากูเดินเยี่ยมเฉพาะเตียงที่ยังไม่หลับให้กำลังใจบางคนก็มาขอถ่ายรูปบางคนก็ให้พยาบาลถ่ายรูปถ่ายรูปให้อาจารย์ถ่ายรูปให้ผมหน่อยผมอยากเก็บรูปไว้ แล้วมึงรู้ไหมทหารที่ขาขาด เขานะยกขาขึ้นมาให้กูเนี่ยขาด้วนๆอย่างเงี้ยเขายกขาขึ้นมาให้กูดูอ่ะ แล้วก็บอกว่าเนี่ยถามีตรงนี้มีแผล ตรงนี้อีกหน่อยนึงก็ถกกางเกงให้ดู กูยืนเขาก็บอกว่าผมกำลังใจเต็มเปี่ยมครับผมเนี่ยพร้อมจะใส่ขาเทียมออกเลยผมพร้อมรบเลยใส่ขาเทียมปุ๊บผมพร้อมรบได้เลยกำลังใจเยี่ยมมากครับผมไม่มีความกังวลอะไรเลย มึงดูกำลังใจทหารเรา ที่ไปเป็นด่านหน้ารบ แล้วกูก็ให้กำลังใจแล้วเมื่อวานกูก็มีโอกาสไปพูด ขึ้นไมค์พูดเขาให้พูดไปถึงค่ายปุ๊บเขาก็ให้พูดมีอยู่ค่ายหนึ่งว่าอาจารย์ไม่ต้องเอาของบริจาคไปเลยไม่จำเป็นต้องเอาของบริจาคไปขอให้เอาตัวอาจารย์มา มีคนอยากเจอเยอะมากมีคนอยากฟังอาจารย์ไปให้กำลังใจขอแค่กำลังใจอาจารย์อาจารย์เอาตัวเข้ามาพอ ตอนแรกกูก็ไม่เชื่อจริงเหรอวะไม่ต้องการของบริจาคจริงเหรอเขาบอกเขารับของบริจาคเยอะแล้วเอาตัวอาจารย์มาพอที่ศรีสะเกษ กูไปถึงปุ๊บคนก็วิ่งมาขอถ่ายรูปกรวนเข้ามาเต็มไปหมด เด็กวิ่งเข้ามาเด็กตัวเล็กตัวน้อยที่อพยพมาเมืองใช่อาจารย์เบียร์ไหมใช่อาจารย์เบียร์ไหมกูเดินมาแต่ไกลนะเมืองคนนี่วิ่งกูกันเข้ามา วิ่งกวนเข้ามาเต็มไปหมด เสร็จแล้วพอเวลาวิ่งมาถึงปุ๊บเด็กมันก็ถามว่าอาจารย์เบียร์ไหมจริงไหมอีเด็กอีกคนนึงก็บอกใช่ใช่ของแท้ของแท้ กูแบบอะไรกันวะเนี่ยวุ่นวายไปหมดทั้งลูกเด็กเล็กแดงคนแก่คนเฒ่า รู้จักกูกันไปหมดเลยกูก็งงเหมือนกัน คุณอี้แทนคุณไปด้วยเขาก็ดีมีใจดีใจมีความสุขกันอาจารย์พาคุณอี้แทนคุณไปได้เมื่อวานคุณอี้แทนคุณก็น่ารักไปร้องเพลงนำให้คนแบบมีความสุขอย่างเงี้ย อาจารย์ก็มีโอกาสไปบรรยายธรรมสั้นๆไม่ได้เยอะให้กำลังใจเพราะเขาก็นอนพักผ่อนกันด้วยอะไรกันด้วยเราไม่อยากไปรบกวนเขาเยอะแต่เราอยากให้กำลังใจแต่ปรากฏว่าคนนั่งตั้งใจฟังกันเจ้า นั่งตั้งใจฟังกันแบบแน่วแน่มาก เงินที่อาจารย์บริจาคของที่อาจารย์บริจาคเป็นเงินส่วนตัวอาจารย์เอง อาจารย์ไม่ได้เปิดรับบริจาคใครเงินส่วนตัวของอาจารย์เอง เงินกูเองจากที่ได้จากการขายของนี่แหละที่ได้จากการขายพริกเนี่ย ตะกร้าหน้าโปรไฟล์เนี่ย ที่ได้จากการขายน้ำ พริกขายมะม่วงขายหมูทอดแดดเดียวกูได้มาจากอะไรได้มาจากการขายของทั้งหมดเงินกูเองล้วนๆ กูไม่ได้ช่วยเอาหน้า แต่กูช่วย เอาให้เขาเนี่ยอยู่เย็นเป็นสุข กูต้องการแค่นี้ กูไม่ได้ต้องการอะไรเลยกูต้องการให้เขามีความสุขในปัจจุบันกูอยากเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือน้อง ช่วยเหลือทหาร เขาอุตส่าห์ช่วยเหลือพวกเราอ่ะมึงเป็นด่านหน้าในการดูแลพวกเราออกไปสู้รบเพื่อพวกเรารักษาดินแดน กูมีโอกาสกูไปเยี่ยมได้อย่างน้อยกูไปเยี่ยมแทนพวกมึงก็ได้ แล้วทหารต้อนรับดีมากมึงออกมายืนเรียงแถวไปหน้ากระดานเรียงหนึ่งเลยออกมาต้อนรับกูและคณะคนตื่นธรรมไปกันอยู่เป็น10 คนอยู่ แล้วก็พาเดินทหารในโรงพยาบาลนะมึงพาเดินนำดูแลอย่างดีแล้วทหารที่นอนยกขึ้นมาไหว้แล้วพยายามจะลุกอยู่ในห้องไอซียูคนแรกที่กูเดินเข้าไปพยายามจะลุกขึ้นนั่งมาต้อนรับกู โดนสะเก็ดระเบิดตรงนี้ ผ่าตัดเอาสะเก็ดระเบิดออกยังเพลียๆอยู่เลยมึงกูถามยังเจ็บอยู่ไหม เขาบอกยังเจ็บอยู่แล้วพยายามลุกกับมึงกูบอกไม่ต้องลุกไม่ต้องลุกเขาก็พยายามจะลุกกับมึง กูถามว่าเจ็บไหมบอกเจ็บกูบอกไม่ต้องลุกไม่ต้องลุกนอนเลยอาจารย์มาให้กำลังใจ แล้วเขาก็ขอให้พยาบาลถ่ายรูปไปหน่อยอยากถ่ายรูปกับกูกูบอกนอนนอนนอนเลยเดี๋ยวกูยืนถ่ายรูปให้ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้ทีมงานถ่ายรูปเดี๋ยวให้พยาบาลถ่ายรูป มึงกูเห็นแล้วกูแบบสงสาร พี่น้องทหารเราต้องมาเจ็บ กูไม่ขอพูดจำนวนแล้วกันนะไม่อยากพูดว่ามีเท่าไหร่ เอากูพูดไปแล้วหรือเปล่าวะ กูพูดไปแล้วไม่เป็นไรหรอกมันเปิดเผยได้แต่ว่าไม่ได้เจ็บหนักอะไรนะน้อย ไม่ได้เจ็บหนักอะไรก็คือเหมือนแบบอ่อนแรงให้น้ำเกลือ อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีบาดแผลเล็กน้อยที่ขาที่เท้าอะไรอย่างเงี้ย มีบาดเจ็บ เล็กน้อยอันนี้คือโรงพยาบาลที่อยู่ในพื้นที่ที่ ดูแลอยู่ แต่อาจารย์ไม่ชี้พิกัดนะทุกอย่างที่อาจารย์พูดอาจารย์จะไม่ชี้พิกัดว่าที่ไหน อันนี้มาเล่าเก่าๆให้ฟังว่าพวกเราทุกคนต้องให้กำลังใจทหาร ต้องให้กำลังใจผู้อพยพเรารู้ไหมว่ามีผู้อพยพบางคนเครียด มาอยู่ในศูนย์อพยพแล้วเป็นห่วงบ้านเป็นห่วงวัวควายของตัวเอง บางคนเนี่ยทำร้ายตัวเองก็มี ทำร้ายตัวเองก็มีกูจะบอกให้ ถึงขั้นทำร้ายตัวเองน่าสงสารมากกูไปถึงเนี่ยเจ้าหน้าที่บอกว่าขอบคุณอาจารย์มากที่มาช่วยให้กำลังใจคนหน่อย ช่วยพูดธรรมะให้เขาหน่อยอย่าให้เขาเครียดจนเกินไปอย่าให้เขาถึงขั้นต้องทำร้ายตัวเองเลย อย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเราคอยช่วยให้กำลังใจใครได้ก็ให้กำลังใจไปให้กำลังใจในสิ่งที่ควรให้กำลังใจ เราให้กำลังใจอะไรได้ส่งกำลังใจไปอย่ามาสร้าง ความทะเลาะเบาะแว้งกันในสังคมอย่ามาสร้างความเบียดเบียนเดือดร้อนซึ่งกันและกันในสังคม เมื่อเช้าอาจารย์ก็ให้สัมภาษณ์ช่อง7อยู่ ช่อง7มาสัมภาษณ์ที่บ้านว่าเตือนสติหน่อยอาจารย์ คนตอนนี้กำลังทะเลาะกันแล้วไอ้คนหนึ่งก็เอาอย่างหนึ่งคนหนึ่งก็เอาอย่างหนึ่งคนหนึ่งก็เอาอย่างหนึ่ง ต่างคนต่างเอากันคนละอย่าง ช่วยเตือนสติสังคมหน่อยแต่ละคนแต่ละคนเอาตามความพอ